สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาแล้วกับรถกระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเอาไปไว้ใช้งานนะคะ เน้นปีใหม่ไมล์น้อยราคาถูก หยุดดูคลิปนี้ก่อนได้เลยนะคะ วันนี้อัปเดตทั้งหมด สาม คัน เป็นของ Toyota นะคะ ตัว Revo ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ โฉมหน้าปัจจุบันแล้วก็โฉมหน้าหล่อนะคะ จัดให้แล้ว สาม คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยทุกคัน ไมล์หลักหมื่นทุกคันนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะคะ อัปเดตทีละคันนะคะสำหรับคันแรกนะคะ สองจุดสี่ เอ็น ที Z Edition นะคะ คันนี้เป็นแคปเตี้ยปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สองหมื่น โลนะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนคันที่ สอง สีเทาดำ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ตัว เอ็น ที Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกัน แต่ว่าคันนี้ไมล์แค่ หมื่น กว่าโลนะคะ และคันที่ สาม โฉมหน้าหล่อนะคะ รุ่นขายดีเกียร์ออโต้ คันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัว J พัทนะคะ พร้อมกับ Carry Boy มาให้พร้อมใช้เลยนะคะ ผ่อนถูกๆ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ คุ้มๆแน่นอน ทั้ง สาม คันนี้นะคะ ไมล์หลักหมื่นทั้งหมดนะคะ รายละเอียดแต่ละคันเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวพารับชมกันเลยนะคะ เริ่มจากคันสีขาวก่อนสำหรับคันสีขาวเนี่ยรถสวย การันตีเลยนะคะ เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำตรวจเช็คได้หมดนะคะ ออปชั่นได้ไฟหน้า multi-reflector สเปคเดิมโรงงานทั้งหมดเลย นะคะ โคมไฟสายกิ๊กไม่มีเหลืองไม่มีช้ำนะคะ กระจังหน้าสีดำเงา สีเดิมๆโรงงาน ประวัติดีเช็คศูนย์ได้รถมือเดียวออกห้างนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วรอบคัน นี่ เดี๋ยวให้ดู คันนี้จะได้ในส่วนของล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ แม็กสเปคเดิมโรงงานเลย เหลี่ยมมุมสันรถคมๆชัดเจนนะคะ โลโก้ตัวรถมาครบ กระจกข้างนะคะ สีดำ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อม ติดฟิล์มแล้วรอบคันพร้อมคิ้วกันสาดด้านบนนะคะ ราคาถูกมาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ไปใช้เลย เป็นเกียร์ manual นะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์โชว์เลย คันนี้นะคะ สภาพดีมาก เลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอใดๆทั้งสิ้นนะคะ คอนโซลรถดูได้เลยนะคะร่องรอยการใช้งานน้อยมาก หน้าจอมาให้ครบนะคะ แอร์ปรับอนาล็อก เกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้า เบาะเดิมจากโรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำสภาพดีมากๆ เป็น open cab นะคะ cab เปิดได้แบบนี้เลย สวยกิฟแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีไขตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคา นี่ตัว Z Edition นะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างมาครบนะคะ บอดี้ตัวรถสวยเดิม โลโก้ตัวรถมาครบนะคะ ทะเบียนหนึ่งแปดสองสี่ใครสนใจคันนี้อยากดูรายละเอียดอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดต่อหานุกได้เลยนะคะแอดไลน์มาได้นะ เบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะ กระบะไลเนอร์ ร่องรอยการใช้งานน้อยนะคะรถไม่มีการบรรทุกหนักนะคะของเราคัดคุณภาพเกรด A เอารถที่ไมล์น้อยๆคัดมาแล้วให้กับลูกค้านะคะอย่างคันนี้เลยรถไมล์แค่ สองหมื่น สภาพดีซื้อไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะคะให้ดูโครงสร้างนิดหนึ่งหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไข แต่เก็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะ นี่ ตามซอกนะคะก็ถือว่า เดิมๆนะคะเมคอัพกลมๆแบบนี้นะคะ ฝาท้ายก็คืออยู่ในสภาพสวยพร้อมใช้นะคะร่องรอยแม็กไลเนอร์การใช้งานต่างๆนะคะก็ถือว่าใหม่มาก เดี๋ยวล้างทำความสะอาดทำสบายอีกนิดหนึ่งนะคะรถสวยพร้อมตั้งขายเลย ซื้อสดได้ตัดไฟแนนซ์ได้นะมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ใครเน้นเอาไปใช้งานเน้นความคุ้มค่าความอึดถึกทนต้องโตโยต้ารีโว่เลยนะคะ ใช้ในกิจการหรือเน้นบรรทุกของจัดได้หมดนะคะถือว่าทนมากรุ่นนี้ ให้ดูฝั่งนี้ โครงสร้างตัวรถนะคะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขตะเข็บเดิมซอกประตูเดิม ดูนะในส่วนของ กระบะแคปก็มีเบาะรองนั่งให้นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ จี ดี Engine Boost Super Power นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลนะคะอัตราการเร่งดีแล้วก็แรงบิดสูงในรอบต่ำซึ่งเป็นรถที่ประหยัดมากๆนะคะขับขี่ดีคล่องตัวขับแล้วนุ่มๆขับสบายนะคะมาดูรถจริงแล้วลองขับก่อนได้ย้ำราคาอีกทีนึงนะคะสำหรับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะใครถูกใจ ตัดสินใจให้ไวก่อนที่รถจะตีจองนะคะมาต่อกันอีกหนึ่งคันสำหรับสีเทาดำนะคะคันนี้รถสวยสภาพเดิมอีกหนึ่งคันไมล์น้อยๆ หนึ่งหมื่น กว่าโลนะคะ สองจุดสี่ เอ็น ที แซด Edition ปี สองพันยี่สิบสอง บอดี้ตัวรถสวยทั้งคันนะคะได้เป็นสีเทาดำสีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ขายดีนะคะราคาเบาๆจับต้องได้ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยออปชั่นมาครบ ไฟหน้า multi-reflector นะคะกระจังหน้าก็จะเป็นโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยกริปในส่วนของแม็กจะได้เป็นแม็กอัลลอย เดิมจากโรงงานเหลี่ยมมุมสันรถคมๆโลโก้ทุกอย่างมาครบ นะคะติดฟิล์มแล้วรอบคันคิ้วกันศาสตร์มาครบนะคะ กระจกตัวรถมาเดิมๆโลโก้โตโยต้ามาครบนะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาพาดูด้านในกัน เดี๋ยวโฟกัสให้ดูเลขไมล์ใกล้ๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูทุกคันนะคะ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย กิโลเมตรเท่านั้น รถสวยประวัติดีประวัติศูนย์เช็คศูนย์ได้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนใช้งานได้ปกติมาครบ แอร์ปรับอนาล็อกเกียร์ manual ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้า สเปคเดิมโรงงานคลายความร้อนได้ดีนั่งสบายนะคะ ดูนะคะ ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลย กลิ่นใหม่ของรถใหม่ยังอยู่เลยคันนี้ ยังก็ออกรถใหม่นะคะ ยังก็ออกรถใหม่นะ วันนี้ได้รถราคาถูกแถม ไมล์น้อยอีกต่างหากนะคะ ถือว่าคุ้มเลย หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมหมดนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เหมือนกัน เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ อ่ะสีเดิมๆโรงงานเหลี่ยมมุมสันรถคมๆ โลโก้นะคะ ตัวสติกเกอร์ Z Edition มาครบหมดนะคะ นี่แล้วก็ โลโก้ด้านหลังนะคะ มีมาให้ครบ คันนี้ติดตั้งในส่วนของกันชนท้ายมาด้วยปกติแล้วถ้าออกจากศูนย์จะไม่มีนะ ถ้าคันไหนมีกันชนท้ายคือติดตั้งเพิ่มนะคะ อาจจะติดตั้งจากศูนย์หรือติดตั้งข้างนอกก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าของเดิมโรงงานเนี่ยจะเป็นแบบนั้นนะคะ จะเป็นแบบคันนี้นะคะ จะไม่มีกันชนท้ายมา แต่คันนี้ติดตั้งกันชนท้ายพร้อมใช้เลยนะคะ ก็ใครเอาไปใช้งานใคร เน้นนะคะ ความสวยงามจัดได้เลยคันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่าง สี่แสนเก้าพัน บาทกับเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ยังอยู่ในวารันตีศูนย์อยู่นะคะ สามารถนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ได้ปกติเลย นี่ ภายในก็ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจนะคันนี้มาดูรถได้เลย เพจรถอยู่ครบ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีไข เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ ไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์ตรวจสอบตรวจเช็คได้หมดนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมด ถ้าตรวจเจอนะว่ารถมีแบบชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องมาเอารถเข้ามาคืนได้เลย ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ของเราคัดในเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วนะคะ การันตีให้รถทุกคันเดิมๆ มาอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วย Revo สองจุดสี่ J Plus Z Edition ปี สองพันสิบเก้า ราคาถูกมาก สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะคะ ได้ในส่วนของโฉมหน้าหล่อไปใช้เลย คันนี้นะคะจะเป็นล้อกระทะฝาครอบ แต่ว่าฝาครอบเนี่ย อันนี้ทีมช่างเขาถอดเก็บทำสปานะคะ เดี๋ยวใส่ให้ครบเหมือนเดิมนะคะ สวยแน่นอน คันนี้รถเข้าใหม่ รอทำสปานะคะ ได้เกียร์ออโต้ ราคาถูกมาก คุ้มๆเลยนะคะ ไฟหน้า multi-reflector คันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าหล่อ ซึ่งโฉมหน้าหล่อเนี่ยขายดีอยู่แล้วนะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้า เหลี่ยมมุมสันรถคมๆชัดเจนนะคะ สีเดิมๆ สีนี้นะคะ ดูแลรักษาง่ายใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่า เป็นสียอดฮิตขายดีตลอดกาลอยู่แล้วนะคะ สำหรับตัวสีบรอนซ์เงิน กระจกข้างนะคะ เป็นโครเมียมปรับไฟฟ้า แล้วก็ โลโก้ตัวรถมาครบ เดี๋ยวให้ดูนะคะ กระจกมาเดิมๆ พาดูด้านในกัน นี่เลย ภายในโทนสีดำเป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวนุกให้ดูเลขไมล์คันนี้ก่อน เลขไมล์อยู่ที่แปดหมื่นสามพันกิโลเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าใช้งานน้อยนะ ไมล์หลักหมื่นนะคะ ได้เกียร์ออโต้ไปใช้ แอร์ปรับอนาล็อก เครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ใช้งานได้หมดนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้า ไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะร่องรอยการใช้งานน้อยเดี๋ยว ตัวนี้นะคะจะทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนรับรถนะคะ เป็น Open Cab เปิดได้แบบนี้ โครงสร้างตัวรถเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีไขตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะ สวยคุ้มแน่นอน ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ เรามีไฟแนนซ์และลิสซิ่งรองรับทุกสถาบันการเงินนะคะ ก็อยู่ที่เอกสารลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าเราจะส่งกับแบงค์ไหนนะคะ ให้ง่ายแล้วก็ไวที่สุดสำหรับลูกค้านะคะ คันนี้จุดเด่นเลย ติดตั้งแคลรี่บอยพร้อมใช้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือเอาไปใช้งานได้เลยกันแดดกันฝนนะคะ คุ้มๆ จบได้เลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนนะคันนี้ ใครถูกใจรีบตัดสินใจก่อนที่รถจะติดจองนะคะ สภาพนี้สเปคนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ นี่เลย ใครไม่อยากได้แคลิบอยแจ้งได้นะคะ เดี๋ยวถอดออกให้ นี่ผ่อนถูกๆ หกพัน กว่าบาท ได้กระบะแคปเอาไปไว้ใช้งานนะคะ นี่เลย ใครเน้นแบบเอากระบะไปใช้ เน้นผ่อนถูก เน้นสภาพดี เน้นใช้ยาวๆนะคะ นี่เลย ตอบโจทย์ เอาไปไว้ขนเงินขนทองนะคะ คุ้มๆ นี่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องเดิมเกียร์เดิมการันตีนะคะ ประวัติดีเช็คศูนย์ได้ มีเล่มพร้อมโอน นี่เลย อ่ะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครถูกใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามานะคะ ทั้งสามคันนี้เลยนะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ชอบคันไหนจัดคันนั้นได้เลยนะคะ สามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม rate การผ่อนการจัดไฟแนนซ์ สอบถามข้อมูลต่างๆในการออกรถ ยินดีให้คำปรึกษา อยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหน ไม่ต้องกังวลนะคะ ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ใครอยากเข้ามาดูรถจริง มาได้เลยร้านอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ ก่อนเข้ามาติดต่อหานุกได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์อีกที ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ เผื่อแบบว่าลูกค้านะคะ ถูกใจรถแล้ว เผื่อมาดูรถแล้วรถติดจองนะคะ โทรมาเช็คก่อนว่ารถยังอยู่ไหมนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคันทั้งสามคันนี้นะคะ แล้วสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดต วันนี้ฝากสำหรับรถทั้งสามคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ